ค่ะได้ส่งชันสูตรบาดแผลที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดหาสาเหตุการเสียชีวิต แล้วก็จะมีการประกาศตามหาญาติให้มาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ เพราะว่าเบื้องต้นคนในพื้นที่เขาบอกไม่ใช่คนแถวนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าใครพอที่จะมีข้อมูลเบาะแสก็แจ้งไปได้นะคะ
อืม ต่อกันที่เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นที่โคราชนะคะเป็นไฟที่ไปลุกไหม้โกดังแล้วก็บ้านไม้สองชั้นในตลาดเก่าหินดาดอย่างหนักเลยนะคะก็วอดเสียหายกันไปเหตุการณ์นี้ทำให้คุณลุงคุณตาแล้วกันนะคะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีน้ำตาตกในเลยเพราะว่าเงินที่เป็นเงินก้อนสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
ห้าหมื่นกว่าบาทเก็บซุกไว้ใต้หมอนอ่ะถูกไฟไหม้เสียหายค่ะ
อ้าว
เอาไฟส่องหันมานิดหนึ่งไฟขอไฟตรงนี้ได้ไหมครับ โอเคดูนะ อย่าต้น
ประเมินมูลค่าความเสียหายเอาไว้นับล้านบาทค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่สูญเสียกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะเรื่องของสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า คือเราเราท่านๆรู้กันดีบอกย้ำกันทุกครั้งว่าต้องเว้นระยะงดรวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะป้องกันการระบาดโดยเฉพาะโอมิครอนมาเร็วมากล่าสุดเนี้ยก็ยังมีคนฝ่าฝืนค่ะลักลอบเล่นพนันกันที่จังหวัดสงขลาไม่กลัวโควิดเลยนะคะตำรวจบุกเข้าไปจับกุมตัวนักพนันวิ่งหนีกันป่าราบเลยค่ะไปดูคลิปเลยค่ะ
เอามานี่นี่อะไรนี่ เออขนมขนม
เอาล่ะคุณผู้ชมคะพักครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปดูปัญหาของชาวบ้านที่จังหวัดนครนายกกันหน่อยค่ะล่าสุดออกมาปิดถนนนะคะสายสามสิบสามตัดใหม่ปากพลีประจันตคามชาวบ้านร้องขอสัญญาณไฟแดงนะคะหลังเปิดใช้งานได้ไม่นานแล้วปรากฏว่าอะไรคนในพื้นที่เนี่ยประสบอุบัติเหตุนะเสียชีวิตไปแล้วอะสามศพเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าชมรายละเอียดค่ะ
ค่ะและช่วงนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ไพรวรรณแสงสุนทรด้วยนะคะล่ามภาษามือของเรานะคะปิดท้ายเบรกนี้ไปค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้สององศาใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้สององศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย ใหม่ Premium Extra Dry
จานเยอะขนาดนี้ใหม่สไลด์เอ็กซ์ตร้าด้วยเลมอนและมะนาวเขียว ช่วยขจัดคราบมันและล้างจานได้มากกว่า ห้า เท่า คุ้มค่าประหยัดใหม่สไลด์เอ็กซ์ตร้าล้างจานได้มากกว่า ห้า เท่า เท่ามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
Dumex Dupro สาม ดี Iron Active Plus
ถ้าสิ่งตกค้างจากเมื่อวานยังอยู่เต็มปาก ลองคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์สูตรเข้มข้นใหม่ใช้นิดเดียวดีท็อกซ์ปากสะอาดอย่างเหนือชั้น พร้อม enjoy ต่อได้ทั้งวัน สูตรเข้มข้นหนึ่งหลอดแปรงได้ สามร้อยแปดสิบ ครั้ง
สวัสดีครับ ผมต้นสุภโชคโอภาสกุลนะครับ ข่าวเช้าไทยรัฐทีวีนะฮะ ช่วงปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขกาย สุขใจและความสุขกับเงินในกระเป๋าด้วยนะฮะ ปีหน้าปีปีขาน ขอให้ทุกคนเปิดรับขานรับความสุขทุกสิ่งนะฮะ สวัสดีปีใหม่นะครับ
Subaru.
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย
อืม อร่อย
ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
ผิวตัวแอลลี่ดูใสราวกับผิวหน้าเป๊ะแอลลี่เซลฟี่หน่อย หน้าใสเด้งผิวตัวรอบเคล็ดลับผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรามีวิตามิน essence สิบเท่า จากเซรั่มหน้าสู่โลชั่นผิวตัว ผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรา
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลืองไวตามิลเติมโปรตีนกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ตามที่ได้เกริ่นไปช่วงที่แล้วนะคะชาวบ้านเนี่ยเขาเจอปัญหาถนนตัดใหม่แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุสุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยต้องออกมารวมตัวกันปิดถนนสายสามสิบสามตัดใหม่ปากพลีประจันตคามเพื่อร้องขอสัญญาณไฟหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้อุบัติเหตุบริเวณนี้มันลดน้อยลงเพราะว่าทำให้คนตายเนี่ยไปแล้วสามศพด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพ
ค่ะ อืม สี่แยกวัดใจจริงๆอะนะใครจะไปใครจะมาต้องระวังอ่ะช่วงนี้ไปดูข่าวกีฬากันบ้างนะคะสองหนุ่มมารออยู่แล้วในเรื่องรอบขอบสนามค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณข่าวกีฬาจากสองหนุ่มด้วยนะคะส่วนเหตุการณ์นี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูถือว่าเป็นข่าวที่อ่านแล้วสลดใจอ่ะ
อืม
มีน้องหมาอยู่ถึงกว่าสี่สิบตัวที่จังหวัดเลยค่ะมันนั่งรอนอนรอเจ้าของมาให้อาหาร
อ่ะคุณผู้ชมคะไปต่อกันเรื่องนี้ที่จังหวัดสมุทรปราการชาวบ้านเขาไปต่อคิวหวังจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
อ๋อค่ะ
คือไปกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่มาบอกว่าบัตรคิวหมด
อืม
คือบัตรคิวหมดก่อนแจกซะอีกอ่ะ
อ้าว
สุดท้ายชาวบ้านงงเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
ค่ะ
จะมีบางท่านอาจจะฉีดไม่ได้
ยืนรอต้องสองชั่วโมงงงจริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องรอการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่นะคะสุดท้ายเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ อืม ค่ะ คือการบริหารจัดการจุดฉีดวัคซีนนี่ยังขอด้วยนะว่าหลายๆพื้นที่อาจจะต้องมีการปรับหน่อยเพราะว่าถ้าให้คนไปออรอกันแบบนี้มันจะกลายเป็นที่แพร่ระบาดแทนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูเรื่องนี้หน่อยเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติหกคนที่เกาะช้างที่ก่อนหน้านี้ก็มีการนำเสนอข่าวว่าคือติดโควิดแล้วปรากฏว่าหนีออกจากโรงแรมที่พักไปยัง
ริมถนนซูเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่อะนะใครไปเนี่ยก็คงจะเคยแวะแหละช่วงนี้นักท่องเที่ยวเขาสนใจอะไรนี่เลยแมลงทอดไปซื้อกัน หลายคนเรียกว่าหนอนรถด่วนนะคะ
รถด่วนค่ะ
อ่ะทอดๆกรอบๆอร่อยๆนะคะใครผ่านไปผ่านมาก็ลองไปแวะชิมได้ราคากิโลกรัมละ
อ่า
สามพันห้าร้อย บาทเบาๆเท่านั้นเอง
ค่ะ หมดเวลาของไทยรัฐทันข่าววันนี้แล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ